ยินดีต้อนรับสู่ EP 2 นะคะ พอถัดมาเนี่ยพี่จี้ก็ไปอ่านนะคะถึงเรื่องการตอบคำถามว่าเราควรจะตอบคำถามยังไง ให้กรรมการเนี่ยประทับใจมากที่สุด เพราะที่ว่าไม่ว่ายังไงเนี่ยทุกๆสายจะต้องมี การสัมภาษณ์อยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำ group discussion สัมภาษณ์กลุ่ม สัมภาษณ์เดี่ยว ไม่ว่ายังไงก็ตามจะต้องมีการสัมภาษณ์แน่นอน เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวในการตอบคำถามนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะต่อให้เราหน้าตาดี ต่อให้เราภาษาดีแค่ไหนหากเราตอบคำถามได้ไม่ตรงใจกรรมการ กรรมการก็ไม่เลือก ซึ่งนี่แหละคือเหตุผลที่พี่จี้กลับมาทบทวนดูนะคะ แล้วคิดว่าทำไมตัวเองถึงไม่ผ่านในรอบปี 2013 นั้น เพราะว่าพี่จี้เนี่ยผ่านนะคะ รอบ pre-screen เข้าไปแล้ว ผ่านข้อเขียนเข้าไปแล้ว เหลือรอบสุดท้ายนะคะ ที่เป็นเรื่องสัมภาษณ์เดี่ยวตอนนั้นเนี่ยพี่จี้จำได้ว่ามีกรรมการประมาณ 5 ท่านหรือ 6 ท่านนะคะ แล้วแต่ละท่านเนี่ยก็ถามคำถามยิงคำถามมา แต่เราเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวในการตอบคำถามที่ดีไปที่ตรงใจกรรมการไป ก็ทำให้ตกรอบนั้นไป พอหลังจากนั้นเนี่ยพอรอบนั้นน่ะที่พี่จี้ไม่ได้ในปี 2013 ใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าตอนแรกเนี่ยก็ไปแบบเหมือนไปลองอะนึกออกไหมหลายๆคนก็ไปลองลองไปลองดูซิเพราะว่าการสมัครแอร์มันเอาจริงๆพี่จี้ว่าผู้หญิงไทยนะ 80% ต้องเคยไปผ่านนะคะสนาม ลองการสมัครแอร์แน่นอนนะคะ ซึ่งมันเป็นอาชีพที่ทุกคนก็คือก็ไปลองก็ได้ขำๆนึกออกไหมไปหาประสบการณ์นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตอนนั้นที่ไปเนี่ยจริงๆก็หวังแหละ แต่ว่าไม่ได้หวังแบบโอ้โห ว่าโอ้เราจะต้องได้แต่เรารู้สึกว่าเราน่าจะต้องได้อะนึกออกไหม <laughs> หลายๆคนอาจจะเข้าใจ feeling นั้นนะคะ แต่พอไปถึงแล้วไม่ได้เนี่ยเราทำให้พี่เจรู้เลยว่าจริงๆแล้วเราอ่ะอยากที่จะเข้ามาลองทำอาชีพนี้จริงๆ หลังจากนั้นนะคะอ่านนะคะรีวิวทุกคนทุกอย่างใน Facebook ในทุกๆอย่างทุกๆแพลตฟอร์มที่มีคนมาเขียนรีวิวไว้พี่เจอ่านหมดเลยนะคะ เพราะอะไร หลายๆคนเนี่ย ซึ่งพี่เจชอบมากเลยนะคะในสังคมของการสมัครแอร์ของเรานะคะ หลายๆคนที่เขาพลาดมาแล้ว หรือว่าเขารู้สึกว่าเขาทำในรอบนี้ได้ไม่ดี เขาเอาประสบการณ์ที่เขาทำผิด หรือ mistake หลายๆอย่างที่เขาทำผิดไปเนี่ย เอามาแชร์ให้เราฟัง จริงๆแล้วเราอาจจะทำ mistake แบบเดียวกับเขาก็ได้ แต่เราไม่จำเป็นต้องทำ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาได้มาอธิบายแล้วว่า mistake แบบนี้เราไม่ควรทำนะ ข้อผิดพลาดแบบนี้ เราไม่ควรทำ เขาทำผิดมาแล้ว เขาไม่อยากให้เพื่อนๆ หรือทุกๆคนใน วงการนี้ที่กำลังจะสมัครแอร์เนี่ยทำผิดแบบเขา เขาก็ได้มาแชร์ไว้ ซึ่งอันนี้พี่จี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับน้องๆหลายๆคนนะคะ ที่ได้สมัครแอร์มาแล้ว แล้วก็มาเขียนรีวิวนะคะ พี่จี้ขอบคุณมากเลยว่า หลายๆคนเนี่ย เขาจริงๆแล้วเขาไม่จำเป็นต้องบอกเราก็ได้ถูกไหมคะว่าเขาทำผิดอะไรผิดพลาดอะไรมาแต่ในการที่เรามาแชร์กันเนี่ยทำให้ สังคมแล้วก็แพลตฟอร์มที่เราสร้างขึ้นมาในวงการนี้นะคะเป็นสังคมแห่งการแบ่งปันนะคะข้อมูลซึ่งกันและกันซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะพี่จี้ก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยไปอ่านนะคะลองอ่านดูรีวิวใครที่หนูชอบหรือว่าแม้แต่คลิปวิดีโอนี้ที่พี่จี้แชร์เนี่ยนะคะพี่จี้ก็จะเล่าถึงประสบการณ์หรือข้อผิดพลาดของตัวเองให้น้องๆฟังด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการแชร์อีกอย่างหนึ่งเพื่อที่น้องๆจะได้ไม่ทำผิดพลาดแบบที่พี่จี้ทำนะคะ ซึ่ง ในห้องสัมภาษณ์นะคะในรอบนั้นเนี่ยพี่จี้ก็รู้สึกว่า เราตอบคำถามได้ยังไม่ดีอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากเลยเพราะว่า conversation อะถ้าเราคุยแล้ว conversation มัน flow นะคะพี่จี้บอกน้องเสมอ conversation ที่ดีหรือ communication ที่ดีต้องเหมือนการส่งบอลคือต้องไม่ถามคำตอบคำ เราต้องตอบคำถามให้กรรมการสามารถถามต่อได้นะคะไม่ใช่เขาถามว่าเรียนจบอะไรมาคะอ๋อจบคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีค่ะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วเขาก็จะต้องถามต่อถูกไหมว่าทำไมเรียนบัญชีแล้วถึงมาเป็นแอร์นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เราสามารถเดาแนวทางในการตอบคำถามได้ก่อนเพราะฉะนั้นเราควรจะเตรียมตัวในการที่จะตอบคำถามกับกรรมการด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเมื่อน้องๆหลายๆคนเนี่ยที่อยากจะเข้าไปนะคะร่วมงานกับสายการบินต่างชาติหลายๆสายนะคะ การเตรียมตัวตอบคำถามของน้องๆหลายๆคนก็จำเป็นที่จะต้องเตรียมตัวเป็นภาษาอังกฤษด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องที่3ที่พี่จี้อยากจะฝากน้องๆไว้นั่นก็คือเรื่องของภาษานะคะ จริงๆแล้วสาย การบินในบ้านเราหลายๆสายก็ยังต้องใช้คะแนน TOEIC อยู่เพราะฉะนั้น เรื่องที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือภาษาอังกฤษเป็นอย่างน้อยนะคะเป็นอย่างน้อยที่เราจะต้องได้คือภาษาอังกฤษนอกเหนือจากนั้นภาษาที่3มีความสำคัญมากหลายๆสาย ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะเขียนไว้เลยว่าเราหากเรามีนะคะภาษาที่3อย่างเช่นภาษาจีนญี่ปุ่นเกาหลีนะคะเขาจะรับพิจารณาเป็นพิเศษหรือว่าจะได้คะแนนพิเศษจากตรงนี้ไปซึ่งพี่จะเชื่อว่า น้องๆหลายๆคนที่เรียนจบศิลปภาษามาอยู่แล้วเนี่ยประมาณครึ่งต่อครึ่งนะหลายๆคนอยากจะมาเป็นลูกเรือนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากหากน้องๆเนี่ยอยากที่จะเข้ามาเป็นลูกเรือนะคะภาษาที่3นะคะที่เขาชอบกันก็คือจีนญี่ปุ่นเกาหลีซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในบ้านเราเยอะมากที่สุดนะคะแล้วเราเนี่ยในฐานะลูกเรือสายการบินก็คือมีหน้าที่รับส่งถูกไหมคะมีหน้าที่รับเขาเข้ามาเมืองไทยนะคะรับเขาเข้ามาเมืองไทยเสร็จปุ๊บก็กลับไปส่งเขากลับบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารบนเครื่องบินนะคะสำหรับน้องๆที่มีภาษาที่3เนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็น เป็น treasure <laughs> เป็นทรัพยากรบุคคลนะคะ ที่มีคุณค่ามากต่อสายการบิน เพราะฉะนั้นเนี่ยหากน้องๆคนไหนนะคะ ที่กำลังเตรียมตัวเอาไว้นะคะ ก็สามารถไปสอบ HSK ซึ่งเป็นภาษาจีนรอได้เลย หรือของภาษาญี่ปุ่นที่มีเลเวลอะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็สามารถไปสอบแล้วก็รอไว้ได้เลยนะคะ ซึ่งอันนั้นคือหลังจาก TOEIC อีกนะ ต้องมี TOEIC ก่อนนะคะ แล้วก็มี HSK หรือ ข้อสอบผลสอบภาษาที่ 3 ต่างๆนะคะ ที่น้องๆมีแล้วก็เรียนกันมาอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเตรียมตัวไว้ก่อนได้เลย สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และ subscribe YouTube ช่อง Aircrew Academy รวมถึงติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Page Aircrew Academy How to สมัครแอร์นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ